สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับก็จะนำเสนอนวัตกรรมนะครับที่มีชื่อว่า EASY DAM นะครับหรือว่าเขื่อนกั้นน้ำอัจฉริยะครับ ที่มาของนวัตกรรมนี้นะครับผมพวกเราเนี่ยได้แนวคิดมาจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาน้ำท่วมคนส่วนใหญ่จะใช้ถุงทรายนะครับซึ่งมีน้ำหนักมากขนย้ายก็ลำบากแถมอายุการใช้งานยังสั้นนะครับพวกเรานะครับจึงคิดค้นและผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่า EASY DAM ขึ้นมาเนี่ยเพื่อต่อยอดการใช้งานคล้ายกับถุงทรายนะครับแต่มีข้อดีที่มากกว่า คือมีน้ำหนักที่เบานะครับเมื่อเอามาใช้งานติดตั้ง มีอายุการใช้งานที่นานถึง 6 เดือนนะครับใช้น้ำป้องกันนะครับโดยไม่ต้องหาทรายให้ลำบากครับราคาไม่แรงที่สำคัญเก็บง่ายนะครับเอาออกมาใช้ก็สะดวกครับ หลักการทำงานนะครับ มองแวบแรกเนี่ยก็จะดูเป็นเหมือนกระสอบทรายทั่วไปนะครับที่ไม่มีทราย แต่เมื่อนำมาวางกั้นน้ำแล้วเนี่ยตัว EASY DAM จะทำการดูดซับน้ำที่มาปะทะนะครับและขยายตัวขึ้น โดยใช้เวลาเพียง 10 นาทีนะครับก็จะเทียบเท่ากระสอบทราย 14 กิโลกรัมหนา 3.5 นิ้วนะครับ นอกจากนี้นะครับการเก็บก็ง่ายมากครับเพียงปล่อยไว้เฉยๆนะครับน้ำที่ดูดซับมาก็จะระเหยไปเองครับหรือสามารถใช้รูปล่อยน้ำที่ติดอยู่ เพื่อความสะดวกสบายก็ได้ครับ ในส่วนของ SDGs นะครับถุงป้องกันน้ำท่วม EASY DAM เนี่ยราคาไม่แรงนะครับสามารถจับต้องได้ ลดต้นทุนที่ต้องใช้จ่ายเพื่อไปเสียเงินซื้อกระสอบทราย สามารถจัดเก็บสะดวกนำมาใช้งานเคลื่อนย้ายง่าย ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งาน เวลาใช้งานไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ ในส่วนของ BCG นะครับขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมผสานภูมิปัญญานะครับ ยกระดับปัญหาการป้องกันน้ำท่วมนะครับ ครอบคลุมด้านสุขภาพความปลอดภัยในการใช้งานครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับในด้านเทคโนโลยีเนี่ยเป็นการใช้นวัตกรรมสมัยใหม่นะครับ โดยใช้น้ำป้องกันน้ำทำให้น้ำหนักเบาเวลาขนย้ายเมื่อเทียบกับกระสอบทรายนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยผลิตด้วยวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อธรรมชาติครับผม และนี่ครับก็จะเป็นตัวอย่างชิ้นงาน EASY DAM นะครับผมจากรูปเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นถึงลักษณะการติดตั้งการใช้งานนะครับผมว่าตัว EASY DAM เนี่ยมีการลักษณะการติดตั้งอย่างไรนะครับ แล้วก็จะมีตัวรูระบายนะครับที่เอาไว้ระบายน้ำสำหรับคนที่ต้องการระบายน้ำแบบเร่งด่วนนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ และพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ